นะคะก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะกับร้านกุ้งไข่ดอง คุณแม่อนุญาตนะคะเพิ่มอีกหนึ่งร้านด้วยนะกับเลยสี่ท่านค่ะต่อได้เลยค่ะพี่อามี่
พี่อาร์ตนี่น่าจะยืนอยู่นี่ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยจาก
ก็วันนี้นะคะของเราเนี่ยก็จะนำ
ครับสวัสดีครับผมอาร์ต พศุตม์นะครับก็ฝากร้านคุณชายหมูกรอบนะฮะก็มีเพจเดียวนะครับพูดตาม
นะคะก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะกับร้านกุ้งไข่ดอง
ได้ครับลอง
สายดองโอเรียไม่ต้องบินไปไกลนะคะแล้วก็มีทั้งกุ้งดองหอยดองทะเลดองต่างๆนะคะกับร้าน CEO ทะเลดองนะคะขวดละ 25 บาทค่ะสนใจยังไงไปอุดหนุนกันได้นะคะอันนี้ก็เป็นสำหรับร้านค้าที่มาในเครือของเซเลบของพวกเราด้วยค่ะอีกสักครู่แต่ละร้านมีความพิเศษอะไรยังไงจัดโปรโมชั่นยังไงกันบ้างแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะคูปองนี้มันเลิศมากเลยทุกคน
ได้นะสาวเราก็คือใช้แทน100ได้อย่างเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากได้คูปองแบบนี้
50 บาทค่ะสนใจก็ไปลองชิมกันค่ะใครที่เป็นคอหมูย่างนะคะแห่งแรกค่ะกับ PFK 2 LE และเพจของเราได้เลยค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ก็ได้ติดแฮชแท็กให้เราจะพาทุกคนไปทัวร์รอบภายในงานวันนี้ของเรากันค่ะกับ Thailand Food Kingdom ค่ะ